ครับสวัสดีครับพี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำทุกผู้ทุกคนครับพบพ้อกับหมอแคนทิวลี่คนไม่ขาดแคนเช่นเคยครับมื้อนี้หมอแคนทิวลี่ได้มีโอกาสมาบ้านนะครับมื้อนี้
สวัสดีค่ะ
อยู่กับ คุณย่าท่อนจันทร์นะครับเป็นย่าของหมอแคนทิวลี่เองซึ่งอยู่บ้านโนนยางน้ำกันนะครับนี่คือเป็นหมอลำรุ่นเดอะเลยก็ว่าได้รุ่นเก่าเก่ากึกนะครับอยู่นี่ย่าอายุจักปีแล้วเนาะครับ
เก๋ากึก เออเก๋ากึก เจ็ดสิบเจ็ดปีอ่ะ
เจ็ดสิบเจ็ดปีนะครับรุ่นกับคุณแม่สวีวันพุ่นล่ะครับรุ่นพุ่นล่ะครับรุ่นสมัยยางลำพุ่นเนาะครับสมัยตะกี้นะครับ
จ้าจ้าจ้า
มาลำเพลินบ้านเฮานี่สี่คณะพุ่นเนาะครับตะกี้
จ้า
มีคณะหยังเนี่ยย่าจำได้บ่
สัววิเศษศิลป์
ดังๆกับสวิเศษศิลป์เนาะครับ แต่ว่ามื้อนี้
ทอบันเทิงศิลป์
เพิ่นสิมาลำเป็นวิทยาทานซื่อๆดอกครับพี่น้องมาลำสู่พี่น้องฟังนะครับเพื่ออนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้านอีสานไว้จะลงไว้ซอยกันครับบ่แม่นว่าสิรับงานเนาะครับบ่ได้รับงานดอกช่วงนี้นะครับอายุป่านนี้แล้วนะครับบ่คือสมัยตะกี้ฟังลำม่วนๆครับลำลองเป็นขวัญลำลองครับ
ข้าวเลี้ยวเสียลงเลียชมแจงนกกระแดงปองไฟไหลล้นนอตึงคน จังว่าบุ้มไม่พ้นนกเก่าละมันง้อยสารพันแนวนกก็ลองลอยดังตึง อยู่ในบึงกลางน้ำยามมือแรงบินเวิน บินเวินอยู่ฟ้า เห็นหน้าแม่มึงมัน ออกจากหันไปส้มแจงป่าคูนป่ามันหนุนเรือพายนายป่าไหลล้น ตัวคนเล่าสร้างหางแดงจึงคืง มีป่าข้าวป่าปืนพร้อมสอนโล แม่นอยู่ว่าง เอ้ยเอ้ยนอ โอ้ โอ้ โอ้ละนอนวลเอ้ย บ้านย่างท่าแห่ดอนน้อยตาลม บ้านอาทมบ้านกอกน้องจอกหน้าวี ข้อคุ้ยหน้าดีปลาขี้ใส่ขาวล้วนแต่บ่าวงามงาม ว่าทางนั้น ฟัง ดมลมปิวมิวงาบุบกาดอกโอหอมลำทิ้งเขาพี่เอ้ยพี่จังว่าหัวใจนางบนรบปวดเจ้าเจ้าคือจังบ่าวติดลมสมเด้อพี่สมมโนนางนึกกะนอเน้นเถียนปั้นติดกาสันว่ามีแล้วมีแนวทำไทยพอใจหักน้องที่ขาดของมนใด ฉันหลงรักเธอฝากจิตถ้าใจฉันคิดฉันจะทนไม่ไหว ฉันขอพูดที่ห้องหัวใจถ้าคุณอยู่ที่ไหนกรุณามาจองเงินทองนั้นสำคัญเด้อพี่ฉันหักน้องอีหลีกรุณาเถิดข้าเมื่อบ้านสู่ขอ ไปไหมไปเที่ยวบ้านทุ่งไปดูสินกระโปรงลมพัดอยู่กลางนาสาวสวยบ้านนาและโลกาล้วนแต่หน้าตาจิ้มลิ้มพิมพ์เผาขันโตเจ้าไปเห็นสาวบ้านทงใส่กระโปรงหาบกาสิเป็นบ้ามากเขาพวกผู้เฒ่าน้อยหนุ่มมีมืดมีมาล้นยันหยุดแห่งเจริญเดี๋ยวนี้เชิญพี่เชิญพี่ไปดูไหม เชิญพี่เชิญพี่ไปดูไหมกรุณาเรือใจไปดูฉันบ้างดูบ้านฉันไม่ใช่ป่าดงดอนบ้านฉันไม่ใช่ป่าดงดอนเชิญไทยนัทนาจรรับรองก็สวยดีเด้อพี่เสลาลงคงไว้ตะวันสวยแกกาลานลาจะดุงหนีลานลาจะดุงหนีสีหน้านวลส่วนน้องไว้เนี่ยทอเด้ออาย